ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมก๊อฟ จปว พาเที่ยวนะครับ สวัสดีกันยามเย็นนะครับวันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วนะครับก็เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งเลิกงานพอดีว่านึกได้แบบว่าเฮ้ยมีเรื่องอยากจะมาแชร์อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนมกราคม 2567 แล้วนะครับซึ่งผมนั้นก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับปีนี้นะเนาะก็ช่วงนี้แถวบ้านผมนะครับก็อากาศเนี่ยหนาวเฉยเลยนะครับ ตอนเช้าเนี่ยโอ้จัดได้ว่าอากาศเย็นเลยน้ำหมอกน้ำค้างนี่แรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องสรุปแล้วเนี่ยไอ้เจ้า CB500X เนี่ยมันแรงหรือไม่แรงนะครับเนาะ ก็ผมเนี่ยจะขอแบ่งออกเป็น2หัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับก็คือการขับขี่ขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นห้วยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนหัวข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นการขับขี่ทางปกตินี่แหละนะครับทางดำแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับเนาะเผื่อจะเป็นแบบ ข้อตัดสินใจในการจัดซื้อจัดหานะครับเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอเริ่มที่หัวข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับก็ในการขับขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็ได้ขับขึ้นเขามา ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า CB500X คันนี้นะครับก็หลักๆแหละนะครับเขาแรกที่ได้ขึ้นมาก็คือเขาใหญ่นะครับซึ่งในตัวเขาใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยมาเนาะก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมขับขึ้นไปเนี่ยก็ขับขึ้นไปกับน้องด้วยนะครับก็คือมีคนซ้อนนั่นเองนะครับ ปัญหาในการขับขึ้นเขานะครับเรื่องอัตราเร่งความแรงหรือว่ากำลังอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับกำลังเนี่ยผมต้องบอกว่าเหลือๆนะครับเหลือๆเลยนะครับเกียร์2เกียร์3เนี่ยสามารถกระแทกขึ้นเขาหรือว่าดันขึ้นเขาได้แบบสบายๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูน้ำหนักด้วยเนาะน้ำหนักตัวผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ75 76 77 78 79ประมาณนี้นะครับนะ <laughs> ก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรนะครับแล้วก็น้องผมเนี่ยก็น่าจะหนักไม่เกิน60นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยติดปี๊บอะไรไปด้วยเนาะก็สามารถขับขึ้นได้แบบสบายๆนะครับถ้าเกิดว่าน้ำหนักที่มันมากกว่านี้นะครับ ก็น่าจะขับขึ้นได้อยู่เพราะว่าจากการประเมินดูแล้วนะครับคือกำลังมันเหลือๆนะครับในการขับขึ้นเขาขึ้นห้วยนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือรถแบบนี้มันก็ออกแบบมาให้ขับขึ้นเขาขึ้นดอยอะเนาะ แล้วก็เขาที่2ที่ผมได้ขับขึ้นนะครับก็คือที่ไปเชียงใหม่กับเพื่อนนะครับอันนั้นเนี่ยโอ้นะครับทางที่โหดๆก็จะเป็นปางอุ๋งนะครับปางอุ๋งบ้านรักไทยเส้นทางเส้นนั้นนะครับผมจะบอกว่า มันชันจริงๆนะครับคือแบบชันมากชันที่สุดเท่าที่ผมเคยขับรถขึ้นเขาแล้วปัญหาในเรื่องของการขับขึ้นเขาแบบเจอชันๆแบบนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมขับขึ้นเกียร์2เกียร์3เนี่ยสบายๆเลยนะครับ ก็คือว่ากำลังเนี่ยไม่ตกเลยนะก็คือแบบโอ้ขี่ขึ้นได้แบบสบายๆไม่มีปัญหานะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากออกรถ ตัว 500X เนี่ยนะครับแล้วกังวลในเรื่องของ กำลังเครื่องยนต์ในการดันขึ้นเขาหรือว่าขับขึ้นเขาเนี่ยนะครับหายห่วงนะครับหายห่วงขับขึ้นได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมได้ลองมาแล้วนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของความแรงในทางดำทั่วไปเนาะก็คือทางปกติที่ผมขับแบบนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าความเร็วต้นนะครับหรือว่าเขาเรียกอะไร torque เนาะการบิดช่วงต้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันแรงนะ คือบิดมันก็มาครับแต่แบบว่ามันจะไม่ได้แบบแรงจนที่แบบหน้าหงายหรือว่าหน้าเงิบอ่ะมันจะไม่เหมือนสไตล์ ER นะครับคือผมเคยขับ ER 6N มาก่อนนะครับคืออันนั้นเนี่ยโอ้บิดปุ๊บคือหน้าหงายเงิบเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือมันก็พุ่งนะพุ่งแรงเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงแบบว่าหน้าหงายเงิบนะครับ ก็แบบไปแบบนุ่มนวลนะครับไม่กระโชกโคกฮากอะไรมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ถ้าแบบชอบสไตล์ดิบเถื่อนแบบโอ้ยบิดปุ๊บมาเลยหน้าหงายเงิบอะไรอย่างเงี้ยหงายท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทางMT เนาะ MT 07 ER 6N ตอนนี้ ER 6N ไม่มีแล้วเนาะก็เป็น Z แล้วกันนะครับ Z650 Ninja 650อะไรอย่างนั้นนะอันนั้นนะคือแบบ torque คือจัดจ้านอยู่แล้วช่วงต้นเนาะกำลังบิดส่วนความแรงในช่วงปลายนะครับก็ได้อยู่นะ120 130ก็มีกำลังเหลือๆให้เราเร่งแซงได้นะครับคือในช่วงจังหวะ ออกตัวไฟแดงหรือว่า รถติดๆแล้วแบบจังหวะกระแทกออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าเขามีแรงที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือไม่ขี้เหร่นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับอันนี้ทางโล่งๆเนาะก็เดี๋ยวจะลองขับแรงให้ดูนะครับว่ามันแรงไหมเนาะอันนี้เป็นเกียร์4นะครับแต่ผมจะลองกระแทกออกไปเลยนะครับโอเคนะ1 2 3เนี่ยนะครับขึ้น100เร็วมากเกียร์5นะครับ จะ120แล้วนะครับดูดิ120เนี่ยมาแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเนี่ยคือมาเลยนะครับ130แล้วกำลังยังเหลือๆให้เร่งแซงนะครับ โอเคนะครับ พอแล้วนะครับพอแล้ว <laughs> อันตรายครับอันตรายนะ เพื่อนๆมือใหม่นะครับหรือว่าน้องๆมือใหม่นะครับก็อย่าหาทำตามนะครับเพราะว่า <laughs> รถมันแรงนะครับว่ามันไม่เหมือนรถเล็กทั่วไปเนาะเมื่อกี้ก็130นะครับก็แป๊บเดียวเห็นไหมนะครับ ถามว่าเมื่อกี้เนี่ย120 130สามารถล็อกไกลๆได้ไหมมันก็ล็อกได้อะครับแต่ว่า120เนี่ย กำลังในการแซงเนี่ยมันก็ยังเหลือๆอยู่นะ ยังแบบเหลือๆไว้ให้เราเร่งแซงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมากกว่านี้สัก130 140เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับรถน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วจะเหลือกำลังเอาไว้แซงเนี่ยไม่มากแล้วนะครับ ในกรณีเมื่อกี้นี้นะครับ120เนี่ย ถ้าสมมติผมมีคนซ้อนมามีปี๊บเต็มพิกัดเนี่ย120ยังแบบล็อกได้แบบสบายๆนะครับกำลังเครื่องยนต์เนี่ยไม่แบบหนักหนาสาหัสอะไรมากนะ120 130เนี่ยได้สบายๆครับมีกำลังเอาไว้เร่งแซงรถบรรทุกหรือว่ารถที่ขับช้ากว่าได้แบบชิวๆนะครับแต่ถ้า140 150อะไรอย่างเงี้ย ก็เหนื่อยอะเหนื่อยหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้ก็น้ำมันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ถึงบ้านนะครับ95 200ครับ
300
200ครับพี่ครับพี่ครับ <laughs> ครับผม
95นะครับพี่
เติม200นะครับก็ได้มา 5.6 ลิตรนะครับวันนี้ลิตรละ 35.51 บาทนะครับ โอเคครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับเนาะ <laughs> ก็ขอสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเราขับ120อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วแบบว่ามีคนซ้อนไปด้วยมีปิ๊บหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กำลังเครื่องยนต์นะครับเหลือเอาไว้สำหรับเร่งแซงนะครับ แต่ถ้าขับ130ล่ะ130ก็เหลือเหมือนกันนะครับก็เหลือไว้เร่งแซงเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ได้ขับจากเมื่อกี้นี้นะคือรู้สึกว่าเครื่องยนต์มันไม่ได้แบบ เค้นหรือว่าแบบว่าเราไม่ได้แบบว่ารีดกำลังเครื่องยนต์ออกมาได้แบบเยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันอยู่ประมาณแบบ สักประมาณ 70-80% ของเครื่องยนต์นะครับเนาะแต่ถ้าขับ140 150เนี่ยอันนี้เหนื่อยนะครับรถเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ความเร็วที่แบบ ยืนพื้น150 160อะไรเงี้ยก็อาจจะมองเป็นตัวที่ CC สูงกว่านี้นะครับโอ้พระอาทิตย์กำลังตกตรงโน้นนะฮะหลังเขาสวยงาม ชอบมากเลยแสงเย็นนะครับดูดิโอ้โหแสบตานะครับ <laughs> ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องขอบอกว่า ความแรงของรถเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับคือบางคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าอุ๊ย มันไม่แรงหรอกนะครับ471 ซีซี47 ม้าเนี่ยนะครับ มันจะแรงอะไรนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจเนาะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอสำหรับผมแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ชอบขับรถแรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็การขับรถแรงมันก็ดีมันถึงเร็วนะครับแต่ว่า มันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดเราขับแรงแล้วเราไปเฉี่ยวชนขึ้นมาล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปล้มขึ้นมาล่ะคืออย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าขับแรงใช่ไหมผมจะชอบนึกว่าเฮ้ยโอ้ถ้าเกิดว่าเราล้มล่ะแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแขนเราขาเราหรือว่า ผิวหนังของเราอ่ะมันไปไถลกับถนนเนี่ยถนนที่เป็นคอนกรีตตะปุ่มตะป่ำอ่ะโอ้โหมันจะเป็นยังไงวะมันจะแสบไหมมันจะเจ็บไหมมันจะถึงกระดูกไหมอะไรเงี้ย ผมชอบแบบคิดไปแบบนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ผมแบบว่า <laughs> ไม่กล้าขับรถแรงนะครับเนาะตอนเราขับไปท่องเที่ยวเนี่ยนะครับแน่นอนอ่ะเวลาท่องเที่ยวอ่ะ ส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมก็อยากเสพบรรยากาศบนถนนหรือว่าสภาพภูมิอากาศของณจุดๆนั้นที่เราไปเยือนเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งมันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องแบบรีบขับรถแรงหรือว่าขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปเที่ยวเราก็ไม่ได้รีบอยู่แล้วอะเนาะเนาะแล้วอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราขับแรงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราล้มเองเจ็บเองเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมอย่างน้อยมันก็เป็นแค่ตัวเรากับรถเราเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปชนคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยล่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราไปชนแม่กับลูกที่กำลังข้ามถนนหรือว่าเรา แหกโค้งหรือว่าล้มไปชน คนแก่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาแบบตายหรือได้รับบาดเจ็บอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นตาบาปของเราติดตัวเราไปตลอดอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราไม่อยากขับรถต่อไปอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดังนั้นนะครับฝากไว้ ถึงน้องๆแล้วกันนะครับน้องๆที่แบบว่า ขับรถเที่ยวหรือว่าขับรถอะไรเนี่ยก็ขับช้าๆดีกว่านะครับรถเราแต่งมาเยอะนะครับขับช้าๆเนี่ยเวลาคนมองอ่ะเขาจะได้มองเห็นอะไรแต่งรถเรานะฮะ ถ้าเกิดขับเร็วเนี่ยเขามองไม่เห็นเด้นะครับ จากที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันแรงหรือไม่แรงเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคนใช้รถคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความคิดเห็นประมาณนี้นะครับก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบความเร็วประมาณนี้นะครับ ก็ จัดเลยนะครับจัดเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า ชอบความเร็วที่มันมากกว่านี้นะครับที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องแรงกว่านี้ก็ลองมองไปรุ่นอื่นที่มี CC ที่มากกว่านะครับเนาะจะได้แบบตอบสนองต่อความต้องการของเรานะครับ ไม่ว่าจะรถอะไรหรือว่ารุ่นอะไรยี่ห้อไหนนะครับ มันก็มี character มีความแรงนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นก็เลือกเอาที่เราชอบดีกว่านะครับจะได้ขับขี่อย่างมีความสุขนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะหากมีข้อมูลตรงไหนที่แบบว่ามันผิดหูหรือว่าเพื่อนๆไม่ชอบหรือว่ามันผิดพลาดประการใดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ